สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ กับช่อง ตี๋วินเฮียตี วันนี้เรา ไปทำรถอีกแล้วครับ อี พี ต่อเนื่องนะฮะตอนนี้ กับ อี พี เอฟ ซี สาม เอส ของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอา ฝาโปรงหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ล้อ เอาไปให้ที่อู่ทำสี เพื่อจะประกอบร่าง ซึ่งทำเร็วมาก ทำเร็วจนน่าตกใจอ่ะ เอาของไปให้วันเดียวอีกวันเดียวประกอบเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปเอาฝากระโปรงที่ไหนนะครับ แล้วก็ล้อด้วย เดี๋ยวตามกันไป พอแอร์แอร์เย็นแล้วชีวิตชีวิตดีขึ้นทันทีเลยครับตอนนี้ เอาแล้วแม่งหน้าแทบไหม้
ดูแดด
รถอย่างของของจริง รอบนี้พี่ลมบอกว่าไม่ได้เติมน้ำยาแอร์ด่วน ขอบคุณพี่ลมด้วยนะครับสำหรับ รถให้เรายืม ใครจะซื้อรถนะครับมาได้นะครับที่นี่ให้ดูหน่อยหนึ่งข้างหลังเป็นรถอยู่ตรงอ่อนนุชนะครับ หาได้หมด
โอ้โหโอ้โหเอาเว้ยเอาว่ะ
พูดมาพูดมา
โอ้กระบะก็ยังเอาเนาะ
พูดมาเหรอพี่
คือ
รถมันแรงอะรถมันแรงอะครับ โอ้
โอ้โหดึงดึงดึงกระบะดึงดึง
แอร์เย็นแล้วอะไรก็ดีครับแอร์เย็นโอ้ย
โอ้โห โอ้โห หัวแทบกระแทกเข้าฝา
เดี๋ยวพี่ลองดูคลิปนี้พี่ลองบอกมึงเอารถกูไปทำอะไร
แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่า ไปกินอะไรกันก่อนนะ
เออเออไปกินข้าวก่อนดีกว่าพี่ หิวแล้วผมอยากกินกาแฟมากเลย
กินกาแฟข้าวเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ กินกาแฟด้วยกินข้าวด้วย
อ๋อโอเค
ไม่ได้ผสมกัน
เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปติดตามชีวิตอย่างเงี้ยนะ ไปเรื่อยๆ
จะมีคนดูไหมวะ
เพื่อนๆมี
กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ใช่
บางวันก็รถบางวันก็เกม อะไรครับเนี่ยฝากเด็กเกมด้วยนะครับตีวินใน Facebook ครับ T จุด V I N N ตีวิน ตอนแรกผมจะไปเอาฝาโปรงเดิม เพราะว่าผมว่า part เนี้ยมันใส่ฝาโปรงเดิมมันน่าจะสวยกว่า แล้วฝาโปรงไออันที่ผมใส่อยู่อะมันเป็นคาร์บอน คาร์บอนเนี่ยผมไปทำสีดำเอ้ยเอ้ยไปทำสีขาว
อ๋อ อ่าฮะ
พ่นทับคาร์บอนไปเลย
อ๋อ
เออแต่ว่าแล้วลาย ถ้ามองดีๆอะลายมันขึ้นนะ ลายคาร์บอน
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องลายหรอกแต่ว่าผมว่าทรงมันไม่เหมาะมันไม่เข้ากับ
สวยนะ
กับ part อะ ตอนแรกมีรุ่นพี่เขาให้มาบานหนึ่ง
อ่าฮะ
เป็นฝาโปรงเดิมฝาโปรงเดิมมันจะเป็น hood แบบอากาศเข้าด้านบนไง
อ๋อ
เพราะอินเตอร์มันอยู่ด้านบน
ระ ระบายความร้อนอ๋ออินเตอร์อยู่ด้านบน
เอ๊ะมันอยู่ในปั๊มหรือว่าอะไร
อยู่ในปั๊มเนี่ยลูกชิ้นแชมป์
อ๋อแล้วเออต่อฝาโปรง
อ่า
แล้วพอดีมีพี่คนหนึ่งเขามี ฝาโปรงทรงเดิมนี่แหละแต่ว่ามันเป็นมีเนียมพี่มันเป็นมันหายากมัน
อ่าฮะ อ๋อเป็นมีเนียม
ใช่อันนี้เป็นมีเนียมแล้วแล้ว
มีเนียมบาน
hood มันอะ
อืม
hood มันเป็นทรงเดิมนะแต่ว่ามีมีตัว option เสริมเหมือนแบบ เหมือนแบบเป็นช่องลมที่แบบให้ลมจากอินเตอร์ของผมมันเป็น V mount ไง
อ่าฮะ
อินเตอร์ไม่ได้อยู่ข้างบนแหละมันอยู่ข้างล่างฮะ
อืม
มันเป็น V mount เป็นช่องให้ให้ลมผ่านมาข้างบนก็เลยเออเอาอันนี้ดีกว่า
อืม เข้าไปดูสั่ง
เนื้อนะคะ
ครับ ครับผมเอา
เดี๋ยวเนี่ย
มีมาม่าป่ะครับ
ค่ะมีเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่เส้นใหญ่แล้วก็เกาเหลาข้าว
งั้นเอาเส้นเล็ก แห้ง มาครับพิธีบอกทีเด็ดเนี่ย นี่ปกติผมไม่ค่อยกินเนื้อเนี่ย ไม่กินว่าพิธีเลยเนี่ย
โด โดนหลอกมากินเนื้อ
ป้ายยา
ปกติไม่กินเนี่ย
อ่าแต่ไม่ได้ถืออะไรครับแต่แค่ไม่กิน มันไม่ค่อยได้กินอ่ะมันก็เลยไม่ได้กินเรื่อยๆ อร่อยจริง เอาฝาโปรงละ
อ่า ท้องอิ่มแล้วบาย
มาเอาฝากระโปรงของพี่มาร์ทครับ
อ๋อ
เอฟ ซี ครับ
เดี๋ยวไม่อยู่ ไม่กินข้าว
อ๋ออันนี้อ่ะ เขายกมาให้แล้ว
ถามมา
เดี๋ยวพี่มาร์ทจะเข้ามาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวจะมาเจอกันที่นี่นะ
เห็นเขาบอกเขาจะเข้ามาใช่ครับผมต้องเอาของจากเขาอีก
อ๋องั้นก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวคุยกันเองเลย
ใช่ครับขอบคุณครับ ร้านนี้ครับร้านนี้ มันเป็นมีเนียม แต่มันได้ฮูดตรงนี้ไง
อืม ลิ้นน่ะเหรอ
แต่จริงๆผมชอบแบบเดิมนะ แต่ไม่รู้มันสับได้ป่ะ เออแต่นี้ก็สวยอยู่นะถ้ามองเป็นไอ้นี่
อย่างนี้ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นเอาไว้สำหรับ อินเตอร์หน้า
อืม
เพราะว่า เวลามันหันมาทางเนี้ย เวลา เวลาลมมันวิ่งผ่านแรงๆมันจะเกิดสุญญากาศมันจะดึงดึงออกมา
ได้คืนมาบนใช่ไหม
แต่ถ้าอินเตอร์บนธรรมดาเนี่ย มันก็ต้องดักอย่างนั้นน่ะ เข้าแล้วเข้าแล้วก็ดันดันเข้าอินเตอร์ใหญ่
ของผมก็เป็นอินเตอร์หน้าแล้วครับ
อินเตอร์ลงไปอ่ะ อ๋ออินเตอร์หน้าก็ใช้อย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว
แต่ว่า ดันชอบดันชอบทรงแบบเดิม
ไม่แต่ถ้ามัน
จะใส่อย่างนี้ดีกว่านะครับ
ดัน ถ้ามันดันเข้าอย่างนั้นน่ะ มันจะทำให้แรงดันในในในห้องเครื่องมันจะสูง
อ่า
แล้วลมมันจะตีตีไม่เข้า
ครับ
อ่า
เออใส่แบบนี้ไปเลยดีกว่าสวยกว่า ปัญหาตอนนี้คืออะไรรู้ปะ ไม่มีตัวล็อกฝาโปร่ง
เจาะ
ไม่อยากเจาะดิพี่เดี๋ยวต้องไปหา อยากให้มันดูแบบเรียบๆเดิม
อ๋อ
ๆขอบคุณพี่มาร์ทด้วยนะครับแบ่งให้ใช้ <laughs> สังคม เอฟ ซี เนี่ยดีมากเลยนะผมหาอะไรเนี่ยมีคนช่วยหาตลอด แล้วพี่เขาแบ่งให้ผมใช้ตลอดเลย ทั้งที่ของมันหายากมากนะ บ้านเรานี่มีไม่กี่คันเอาจริง อ๋ออู่ทำรถ
อืม
เดี๋ยวรอพี่เขาเข้ามาแป๊บนึงครับ ได้จ่ายตรงจ่ายตังค์เอาของ
จักรยานจักรยาน จักรยานเจ๋วๆนั่นแหละ
อ๋อจักรยานจักรยาน
บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่ครับ
เดินไปดูรถเล่นครับระหว่างรอ คือรถอะไรดี เป็นรถแบบรถโบราณเนาะ ขออนุญาตดูนะครับ เท่เท่ว่ะ โอ้จักรยานเพียบเลย รถแบบนี้หาดูยากนะเดี๋ยวนะ รถอะไรก็ไม่รู้ครับอันนี้ไม่ไม่รู้จักเหมือนกัน นี่ก็น่าจะโบราณกัน
เออพวก classic car ปะ
เออแบบ feel แบบ classic car ผมไม่มีความรู้เรื่อง classic car ขนาดนี้
โอ้นี่สูป้าคันแรก เขาบอกว่า เขาบอกพี่พี่เขาบอก พี่เขาบอกว่าส่งรถแรงๆไปหลายคันแล้วเขาอนุญาตให้เขามาถ่าย
นี่มันคลังชัดๆโอ้โหข้างหน้าเหมือนแบบอู่ทำรถบ้านธรรมดา
เดิน เออเออเออ
ข้างในอะไรครับเนี่ย
เป็นนี่ไงครับเนี่ยอันนี้อะไรครับเนี่ย
มีไฟฟ้า
ป้าไปแล้วนะครับหนึ่งคัน
โอ้โห
เดินตาม
มีมี Mac อี ซี ยู ด้วย เฮ้ยคันนี้ รถคุ้นๆมากเลยขนาดใช้รูปส่ง
อีโว นะฮะ เดินพี่เดินไปนู่น
โอ้คันนี้น่าจะแรงพี่
อ๋อ
น่ารักว่ะ เจ๋งเลยว่ะ
ไฟเบอร์
เหมือนรถไอ้นี่เลยการ์ตูน นี่ไง จี ที โอ เฮ้ย จี ที โอ ป่ะเออ จี
จี ที โอ
ห้ามวางของกระจกบานอ๋อ
พี่ของเขา
อย่างเท่อะ
เนี่ย
ไง
เนี่ยเจอของดีเข้าไป
นี่เฉินหลงนะ จี ที โอ ในหนังไปก่อนฮะ
อ่าใช่ วิ่งอะไร วิ่งสู้ฟอร์พัด
วิ่งสู้ฟัดป่าวะไม่ใช่ไม่เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
จำไม่ได้ที่ขับ
มันก็
อี โว สามอะแล้วก็มาขับ จี ทีโอ
มันก็ขึ้นด้วยวิ่งทั้งนั้นอ่ะสมัยก่อน
วิ่งสักอย่างครับ
คิดเลย อืม
ช่วงรายการแอบดูฝากระโปรงชาวบ้าน อืม
ที หกเจ็ด
ทีหกเจ็ด
แต่คันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ
ครับ
เครื่อง standard ที หกเจ็ด แล้วก็
ไส้เดิมอย่างเงี้ยครับเดิม
ไอ้เดิมเลยแล้วก็ เปลี่ยนหัวฉีด เกียร์ เกียร์เป็น เก้า เอ็ม อาร์ เกียร์หกเกียร์แค่นี้ขับสนุกแล้ว
อืม เอามา
สนุกโคตรเลยอ่ะ
แค่นี้ถนนก็
เออ
อืม
โหขับมันนะครับ
มันมันแล้วแบบไม่นิ่งๆอ่ะ นิ่งๆ
รถเกือบยี่
อย่างพวกนี้ก็
ผมเป็นคนเริ่มต้นจาก Evo มาก่อนเลยนะรถซิ่ง
พวกนี้ก็นานนะ
ผม Evo ห้ามาก่อน
พี่ก็ทำมา ตั้งแต่รถใหม่อ่ะ
Evo เนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกมาก
ขับสี่อะ
สี่ครับ
พี่เปิดให้ดูทุกคันเลย
ทีเก้า เปิดยุคพัน
นี่ก็ โตเมทั้งชุด
อืม
ไอ้นี่ก็สมัยไอ้ดอนอยู่อยู่วัฒนา
อ๋อ
แล้วก็พี่ก็เอามาปรับใหม่ ก็วิ่งดีนะอันเนี้ยแต่วิ่งแล้วจะหากำแพง
<laughs>
วิ่งเลยหากำแพง
พอมันแรงมันก็
แรงเกินแรงจัด
ใช่ใช่คันนี้คงคงเก็บแล้วล่ะคงคงไม่วิ่งแล้ว
อืม
คันนี้เป็นรถอังกฤษทั้งคันแล้วเนี่ย
อืมทำเป็นรถแข่งด้วย
เออเกียร์เกียร์เอ็กแท็ก
อืม
เป็นเอาเป็นรถแข่งอยู่แล้วล่ะ
โอเค
มีถอดโป่งออกไปก๊อปอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวแตก
อ๋อ
เออ แล้วก็เนี่ยเคยเห็นรถคันนั้นไหม
รถวิ่งสนาม
ต้องต้องคนเล่นฮอนด้าเนี่ยรู้จักอ่ะ
อืม
สมัยก่อนรถ driver Souped Up ที่ใส่ล้อมอเตอร์ไซค์เคยได้ยินเนี่ย
อ๋อครับ
อ๋อ
ล้อหลังอ่ะ
ครับ
โหนานโอ้โห
โอ้โหนานจัด
อยู่นี่อ๋อ
ถูเนี่ย
โหตำนานตำนาน
โอ้โหตำนาน
จูนไม่กันรถวิ่ง
ตำนาน
สบายใจเสียตังค์ โคตรถูกอ่ะบอกเลย ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นของซิ่งไม่มี ทะลุหลายหมื่นแน่ดูทรงนะ นี่ได้แบบเหมือนแบ่งให้ใช้อ่ะ แบ่งกันเองครับ ให้เอาไปใส่รถ นะครับไปต่อ มาอู่นี้ก็ได้ดูรถสวยๆชอบไปอู่เนี่ยตรงดูรถชาวบ้านนะครับแอบดูรถชาวบ้านเขา รถคนอื่นนี่มันสวยๆรถตัวเองนี่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจเลย เราเชื่อเดี๋ยวไปดูนะ ไม่เห็นคนนั้นดิ คนนั้นดิ ไป เอาล้อเดี๋ยวเขาไปหาพี่ก่อน พี่หลีไม่อยู่นะครับ
ไม่อยู่ครับ
ผมยกไปเลยนะครับล้อ
อ๋อได้ครับได้ครับ
พี่ เดี๋ยวก็ต้องกลับมาให้ที่นี่ fitment อยู่ดี แต่เอาไปใส่ก่อนดู กะระยะ โอเค
ทำเฉพาะล้อแม็ก
ไม่ก็ทำถุงลมครับทำถุงลมอู่สี
อ๋อถุงลม
แล้วก็ custom ล้อด้วยที่นี่ คือพี่หลีเขาทำแบบ รถ วี ไอ พี แต่ก่อนอะ รถใหญ่ๆกองกองอ่ะ ก็มาทำที่แกนะ ตรงสายตรงสาย แล้วคุยแบบ คือแกรู้เรื่องเยอะอ่ะบางอย่างเราแบบไม่รู้อะแต่บอกทำงี้ดีกว่าเออ มันก็ออกมาดีจริงๆ ถึงแล้วจ้าที่สุดท้าย ของลงเดี๋ยวถอยหลังเข้าดีกว่า เราจะได้เอาลงง่ายๆ อุ้ยจะเสร็จแล้วเนี่ย
ออกมา
จะเสร็จแล้วเนี่ย ตื่นเต้นเลย
ดูดูหน้าดูดูหน้า
ดูนะตื่นเต้นไหมน่าดูตื่นเต้น ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมาก แล้วข้างในเหมือนต้องพ่นดำแล้ววันนี้แม่งโป่งๆ
คือไงนะ
เนี่ยวันนี้มันมองแล้วมันเป็นสีขาวข้างใน ผมจะไปตีแบบ
ตีตะแกรงเนี่ย
ตีแบบเหมือนเป็นห้องนะพี่
ไฟหน้าเนี่ยเขาต่อเข้าอะไร
ไม่รู้เลยพี่ ครับพี่หมดเลย จริงมาก แปะ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ เอาของมาให้แล้วฝาโปร่งและล้อเป็นไงบ้างอัปเดตโอ้โหแค่เห็นแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะขนาดยังไม่ทำสี รู้สึกว่าเฮ้ยมันคืบหน้าไปมากอะ เดี๋ยว น่าจะอีกสักอาทิตย์หน้าค่อยมาดูใหม่เพราะว่าหลังจากนี้มันจะเริ่มช้าแล้วอันนี้มันประกอบร่างเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาต้อง เก็บรายละเอียดให้มันเนี้ยบรอบนี้ขอเนี้ยบๆแต่จริงๆที่เนี่ยทำเนี้ยบอยู่แล้วนะ คราวที่แล้วออกไปก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรต้องแก้เท่าไหร่มันมีแค่ฝาโปร่งที่มันไม่ค่อยพอดีเพราะว่า ฝาโปร่งเคปล่าเนาะมัน คือพอมันใช้งานไปนานๆแล้วมันอาจจะบิดเบี้ยวนิดหน่อยอะมันเลยไม่ค่อยพอดีแต่อันนี้ใช้ได้ฝาโปร่งแบบฝาโปร่งเดิมมามันน่าจะ work กว่า ข้างหน้ามันน่าจะเนียนกว่า ก็เดี๋ยวฝากพี่โอไว้ เดี๋ยวแกทำเร็วอยู่แล้วเดี๋ยววันสองวันก็ส่งรูปมาแล้วค่อยไปอัปเดตกันแล้วเดี๋ยว เราจะพาไปเที่ยวไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปอย่างอื่นบ้างนะวิธีไม่เกี่ยวกับเรื่องรถบ้าง ไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผม